หลังจากที่เกิดข่าวเศร้านะครับกรณีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันในช่วงบ่ายของวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาของนักแสดงตลกชื่อดังยอด นครนายก หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของนายสมัครผลประเสริฐวัย 73 ปี ทางด้านญาติก็เกิดข้อสงสัยจึงได้มีการยื่นขอให้มีการชันสูตรร่างก่อนที่จะนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งล่าสุดนะครับทางพี่ไทด์เอกพันธ์ก็ออกมาเผยถึงผลชันสูตรกับทีมข่าวว่าสาเหตุนั้นเกิดมาจากหัวใจวายเฉียบพลัน เนื่องจากว่าเลือดไหลไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ทั้งเผยว่าตอนนี้ทางครอบครัวไม่ติดใจอะไรแล้ว ถึงการเสียชีวิตในครั้งนี้ครับ
ก็เห็นหมอเขาบอกว่าการเสียชีวิตของพี่ยอด นครนายกก็คือหนึ่งหลักๆเลยนะเส้นเลือดใหญ่ที่ไป เลี้ยงหัวใจเนี่ยมันตีบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ ตายหัวใจเวลาบีบขึ้นบีบลงมันบีบได้อย่างเดียวมันไม่คลายออก แล้วเลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอมันตีบ มันก็เลยทำให้ หัวใจวายเฉียบพลัน
ทางครอบครัวค่ะเขาหายสงสัยหรือหายติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตแล้วหรือยังอะค่ะ
อ๋อผลของแพทย์ออกมาแล้วก็ไม่ติดใจแล้วครับ ก็ไม่ติดใจก็เป็นไปตามธรรมชาติของพี่ยอดเขานะครับที่เขาป่วยนะคะก็โอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กระจ่างพอกระจ่างทุกคนก็โอเค
ค่ะ อืม
ไม่ติดใจในการตายเสียการเสียชีวิตเพราะคุณอาเขาก็รักพี่ชายเขาอยู่แล้วแหละนะเขาก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือร่างนี่คือนำกลับไปที่บ้าน
ที่วัด
ที่วัดแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่เมื่อเช้าพี่บินพี่ท็อปเขาสั่งเรื่องโลงเอาไปให้พี่ยอด แล้วก็นำร่างพี่ยอดมาที่วัดแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะรดน้ำศพครับ
อืม
แล้วก็จัดสวดพระอภิธรรมตอนนี้กำลังตกลงกันอยู่ว่าจะสวด3 วันเผาเลย5
อืม
วันเผาประมาณนี้กำลังลูกกับทางญาติพี่น้องของ พี่ยอดเขากำลัง ตัดสินใจกันอยู่ว่าจะทำกันกี่วันกำลังจะไหวปัจจัยจะไหวกี่วันเท่านั้นเอง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ